วันนี้ผมทำการมาปั้นตัวแปลก EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะทุกคนผมจำไม่ได้นะในการนำนิกามูชิเนี่ยไปทดสอบลูกกิลตามที่แบบวงล้อไงมีประมาณไม่กี่คนนะมั้งที่ผมยังไม่ทดสอบนะก็ไปลุยเลยดีกว่าฮะปะเนี่ยผมก็ยืมของของซุยริวมาฮะทุกคนก็นะมันก็ยืมได้แหละมันสายต่อสู้เหมือนกันไงส่วนดาวเนี่ยจริงๆผมทำ4ดาวม่วงนะแต่ว่าผมขี้เกียจไปรีดาวไงมันเปลืองมากเลยฮะทุกคน เนี่ยผมมารีจากฮาเดะนะโอ้โห200เพชรเพชรไม่พอฮะนะมาฮะนี่คนแรกฮะคนแรกคือบารอนหนึ่งฮะทุกคนออนพอดีนะมาเหมือนรู้ชะตากรรมเลยนะมาโหมีซุยริวด้วยเหรอลุยเลยดิฮะทุกคนรออะไรล่ะได้เวลาที่ให้นิกามูชิผมได้เฉิดฉายสินะมาผมไม่รู้ว่าจะได้ออก turn หรือเปล่านะแต่ว่าผมจะสู้ให้เต็มที่สุดจัสติงแคสใส่นิกามูชิแล้วก็หนังเรียบร้อยให้ทุกคนก็นี่กันตอมิกพิซึมเขามานะแล้วก็ ซุยเขาต่อยมาฮะหมัดลักสลัวมินเตะโอ้โห โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะนายน่ะ โหระเบิดซ้ำด้วยเรียบร้อยฮะนิกามูชิตายแล้วเนาะ ผมว่าต้องใช้คอนั้นแล้วอ่ะต้องใช้คอของเกลิวชุมนะเรียบร้อยเลยคนน่าจะไปฉาไปที่เรียบร้อยแล้วโอ้คนแรกมาผมว่าแจกเลยเนี่ย บ้าน่ะนายรอเซอร์โชยคูมา ต้มยังไงโอเคยังไม่เข้ามีโล่อยู่ต้มระเบิดหนึ่งทีฮะที่สนามพลังแล้วก็ระเบิดต้ม นั่นแหละฮะ KO 501นะว่าผมไม่เปลี่ยนคอนะผมว่าผมใช้แผ่นเลือดเย็นดีกว่านะเพราะว่า ถ้ามีโอกาสไล่โจมตีเพิ่มด้วยไง มาละมาเปิดแผ่นเลือดเย็นละนี่ไงทุกคนผมสู้เขาแล้วเขาก็เรียบร้อยฮะ3 นาทีที่แล้วนะมาคนต่อไปคือ Mercy Sending ถ้าหากผิดขออภัยนะทุกคนมาลุยโอ้สนิทล่าสองเปิดก่อนแล้วเนี่ยนี่ โอเคไอ้สก้ามาซ้ำต่อฮะทุกคนโอ้โห31 ล้าน damage โอ้โห นี่ผมมาเจอตัวบัคใช่ไหมเนี่ยตัวบัคของกิวนะน่ะนี่ไงส่วนคือไงผมไม่มีทางโดนแบบไม่ได้โจมตีแล้วนะแล้วก็นิกามูชิแทงเข่าไปฮะไง แล้วก็มาสารน้ำลายหินไปเอาไม่ไงล่ะไง120,000ฮะแล้วก็อิซาก้าซ้ำต่อมากันก่อนนะฮะแต่ว่าติดไม่ย่อท้อหนึ่งทีนะแล้วก็โกให้สึกระเบิดต้ม ระเบิดอะไรไม่รู้นะแล้วก็ดาวกระจายคนจัดระเบิดมา ก็เลยเขาปั่นมาฮะโอ้โหลมปากซามากิมาแล้ว ปั่นยาโอ้โห เรียบร้อยฮะ How to ปั้นตัวแปลกไงแทบไม่ได้ออกเกม ป้าโทษทำไมรายชื่อที่ผมสุ่มมาแต่ละคนในโรงพยาบาลสานี่มีแต่คนที่พลังโคตรเยอะอยู่2 ล้านเลยเหรอ แย่แน่แล้วผมไปใช้ทีมแบบผมใช้ทีมนี้นี่ผมมีเละแน่ผมบอกตรงผมขอไปเปลี่ยนทีมนึงแล้วกันนะได้เวลาผมเอาคืนแล้วไงไม่มีทางโดน2-0แน่นอนกันมารอบนี้นะมาแล้วเวลาเปิดก่อนนะฮะทุกคนผมขอเปิดด้วยซุยริวเลยกันนะไม่ดิตอนนี้กามูชิดิ จะตีแพ้ใส่นิกามูชิมาแล้วก็ฟุยไคเกโตไป เบิ่มหนึ่งทีฮะ4,800,000 damage คนแล้วก็ซ้ำต่อเนื่อง ป้าหนึ่งที30 ล้าน damage นะทุกคนแล้วก็ เนลี่ซังเข้าไปปั่นหนึ่งทีฮะทุกคน แล้วก็เฟกเกโตะซ้ำรอบสอง เบิ้มหนึ่งทีฮะ4 ล้าน damage นะแล้วก็ นั่นแหละสุดเร็ว โอเคฮะนิกามูชิเข้าไปแทงเข่าหนึ่งทีฮะแล้วก็ปาดหนึ่งที แล้วก็ตอนมีพิซซึมเขาไล่โจมตีมาฮะ500,000 damage นะแล้วก็มาเลยจิ๋วจัวมา สมาชิกสร้างเขาโจมตีมาฮะด้วย ulti ธรรมดานะ แล้วก็มีทันนายซ้ำต่อ ขอแค่ไปโดนนิกามูชิก็พอนะเฮ้อรอดด้วยฮะแล้วก็ซูริขอซ้ำต่อมาฮะ วิซูริขอต่อยมาโอเคยังได้อยู่ฮาสมากิผมยังยื้อได้ แถวหลังโอ้แถวหลังนิกามูชิไม่รอดเลยฮะ นิกามูชิลาก่อนเพื่อน แล้วก็ระเบิดมาฮะทุกคนแต่ว่าฮาซาบกิซางผมเนี่ยลบล้างได้ แต่ลบล้างไปก็ตัวสตันต่อเนื่องไม่รู้ว่าลบล้างได้หรือเปล่านะเอาคืนเลยแล้วกัน ตังดอยคือโย ป้าหนึ่งทีฮะ5 ล้าน damage ทุกคนทำต่อเนื่องอีกรอบนึงรอบไปสองโอ้โหแทบไม่เข้าเลยเนี่ย แล้วไปก็จะตบหนึ่งทีฮะโอเค32 ล้าน damage เนาะแล้วก็ ระเบิดไปซะ นี่ไงเนื้อของจริงมาแล้วนะ เบิ่มหนึ่งทีฮะ14 ล้าน damage ฮะทุกคนแล้วก็ซ้ำต่อเนื่อง ปังหนึ่งทีฮะไม่มีใครตายเลยโอ้โหติดโล่เต็มเลย <laughs> โอเค รู้ผลละข้ามเลยแล้วกันฮะเดี๋ยวคนต่อไปนานเนาะ โดนไป3-0เดี๋ยวครั้งหน้าปั้นตัวแปลกเนี่ยผมจะทำการสร้างวงล้อใหม่เลยแล้วกันโถเอ้ยรอบนี้ ผมพลาดจริงฮะทุกคนไม่เป็นไรนะเดี๋ยวนิกามูชิค่อยแก้ตัวครั้งหน้ามาตามี่เอจ้าลุยคนสุดท้ายฮะมาซอมบี้แม่ขอเปิดก่อนฮะทุกคนแต่ว่านิกามูชิได้ออกหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันฮะ โอเคมาเลยยิงมาเลยหนึ่งที่โอเค4,700,000 damage เอ้40 ล้านดิ นี่ก็ผมคืนไปไงผมไม่ยอมไงนี่ไง900,000 damage รอบนี้เราต้องชนะเท่านั้นโอ้โหเลือดโคตรเยอะแทงเข่าหนึ่งทีฮะ